ใครที่กำลังมองหาสายสะพายกล้องที่ใช้งานง่าย match ได้หลายลุคครบจบได้ขนาดนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อิมก็อยู่กันที่ตึก True Digital Park นะคะ คลิปนี้ที่อิมจะพาทุกคนมารู้จักกับไอเทมใหม่อีกหนึ่งไอเทม นั่นก็คือนี่เลยค่ะ PGYTech Camera Shoulder Strap Air ค่ะ สายคล้องกล้องรุ่นใหม่ที่น่าสนใจมากๆค่ะ แต่ว่าอิมจะไม่ได้มารีวิวธรรมดาทั่วๆไป อิมจะพาทุกคนไปถ่ายรูปเล่นกันค่ะ ซึ่งอิมจะ match ทั้งหมด 3 ลุคด้วยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า แต่ละลุคที่ได้เนี่ยจะเข้ากับสายคล้องคอนี้ยังไงบ้าง ไปชมกันค่ะ และลุคแรกนะคะก็จะเป็น casual look ค่ะ อิมก็จะ match ด้วยการใส่เสื้อแขนยาวสีดำนะคะ แล้วก็เป็นกางเกงสีเทาค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะคือ shoulder strap air สี night black ตัวนี้เลยค่ะ สายคล้องกล้องตัวนี้เขามาพร้อมกับระบบล็อกแบบ Quick Connector Magnetic ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะประกอบกับกล้องนะคะ ก็เพียงแค่กดลงไปตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้เลย เจ้า Quick Bead ของเขาเนี่ยแปะลงไปก็จะล็อกแน่นทันทีเลยค่ะ นี่ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ไอ้เจ้าเชือกที่ทุกคนเห็นอยู่ค่ะ เขาคือเชือก UHMWPE ค่ะ ที่เป็นเชือกซ้อนกันถึง 3 ชั้น สามารถรับน้ำหนักได้มากถึง 90 กิโลกรัมอีกด้วยค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มถ่ายรูปกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ลุคที่ 2 แล้วนะคะ ลุคนี้เนี่ยก็คือลุคมินิมอลนั่นเองค่ะ อิมจะ match ด้วยการใส่เสื้อคลุมที่เป็นสีน้ำตาลแขนยาวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะเป็นเสื้อกล้ามค่ะ แล้วก็จะเป็นกระโปรงยาวสีขาวลงไปแบบนี้เลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ คือสายคล้องกล้องนั่นเองค่ะ สีที่อิมเลือกมาเนี่ยก็คือสี grass green จะเป็นสีเขียวธรรมชาติเหมาะกับลุคมินิมอลนี้สุดๆค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันเลยดีกว่าค่ะ และเท่าที่อิมได้ลองใช้งานมาอิมบอกได้เลยว่าอิมชอบเขามากๆค่ะ เพราะว่าสายคล้องกล้องตัวนี้เนี่ยเขาทำมาจาก TPE ค่ะ ซึ่งจะช่วยกดรับแรงกระแทกได้ดีมากๆ แถมยังเคลือบด้วยผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะ ซึ่งจะทำให้ได้ผิวสัมผัสที่นุ่มลื่นสบายผิวมากๆเลย อิมบอกเลยว่าตัวเนี้ยต้องมีแล้วนะคะ แล้วก็มาถึงลุคสุดท้ายกันแล้วนะคะ นั่นก็คือ Colorful นั่นเองค่ะ อิมจะเพิ่มสีสันด้วยการใส่เสื้อแขนยาวสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ ก็จะทำให้ลุคเนี่ยดูน่ารักแล้วก็สดใสมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวในเนี่ยจะเป็นเสื้อกล้ามสีขาวแล้วก็จะ match ด้วยกระโปรงค่ะ และนอกจากนี้เนี่ยสายคล้องกล้องที่อิมเลือกมา match ก็คือสี Vibrant Orange ค่ะ ก็จะเพิ่มให้ลุคนี้เนี่ยมีความ Colorful มากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 3 ลุคที่อิมเอามา match ให้ดูกันในคลิปนี้ ใครที่กำลังมองหาสายสะพายกล้องที่ใช้งานง่าย match ได้หลายลุคอิมบอกเลยว่าต้องเลือก Camera Shoulder Strap Air จาก PGYTECH เลยค่ะ เขามีสีให้เลือกถึง 6 สีสไตล์ไหนก็ match ได้หมด แถมยังใช้งานง่ายด้วยระบบล็อกแบบ Quick Connector Magnetic ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากมากๆ แถมเขานะคะสามารถปรับสายได้ง่ายๆ เพียงแค่ลูดขึ้นลูดลงก็ปรับสายได้ทันที และตัว Shoulder Pad ของเขานะคะ ก็รับแรงกระแทกได้ดีมากๆ แถมยังมีผิวสัมผัสนุ่มลื่นอีกด้วย และยังมาพร้อมกับเชือกคุณภาพสูงที่สามารถรับน้ำหนักได้มากถึง 90 กิโลกรัม สายสะพายกล้องที่ทั้งครบจบได้ขนาดนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจสินค้าก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ The Digital STM และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ก่อนจากกันในคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง The Digital STM เอาไว้ด้วย เพื่อที่เวลาเราอัปเดตหรือว่ามีอะไรใหม่ๆ จะได้รู้ก่อนใคร และถ้าหากใครมีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ